บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใหญ่นะหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ FC ก็มีเรื่องมาพูดคุยกันนะครับผมก่อนวางพักพักเบรกนะครับ FC นะ
นั่งนั่งบอกนะ
นะฮะโอ้นั่งไง
นั่ง ชัด
ก็มี FC เป็นห่วงทีมงานพวกเรานะครับผม FC กลัวพวกเราแตกแยกแตกคอกัน
เออไม่มีไม่มี
โอ้ครับ ผมไม่มีครับ FC มีมีคือ FC เขาไม่มาก็โอเคครับ ก็เข้าใจแหละนะครับผมก็ คนรักมีคนเกลียดมีนะครับ ผมก็ธรรมดา มนุษย์ขี้เหม็นนะครับธรรมดานะ FC อ่า ให้ดีหมดทุกคนคงไม่ได้นะ FC นะแต่เรื่องทีมงานเราไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ เราคุยพูดคุยหมดทุกอย่างนะครับ ผมเรื่องกับทีมงานไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับ เรื่องที่มีปัญหา เราก็จับเข่าคุยกันนะครับ ซึ่งอย่างว่าเป็นโครงการที่ผมว่าผมก็เป็นโครงการที่ชอบแล้วที่ว่าดีอะนะครับ มี FC ท่านก็คอมเมนต์มา ก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรก็ไม่ได้ตั้งใจแบบให้แตกแยกอะไรก็อาจจะมีเรื่องส่วนตัวเนาะ
อืม
มีเรื่องส่วนตัวเราก็ ไม่รู้เราตอบไปยังไงไม่รู้เลย
คือเรื่องส่วนตัวเราก็ไม่ขอตอบแล้วกันนะแล้วแต่ละคน
นั่นเราเราไม่ตอบเลยนะแต่เรา
ไม่มี
ถ้าว่ามีผลไหมไม่มีผล FC ก็ไม่มีผลอะไรหรอกนะครับผมใช่
เราเอา ถ้าเรื่องส่วนตัวเราเราขอพูดได้อยู่
ใช่ ดูส่วนตัว
แต่ถ้าเรื่องคนอื่นเราก็ไม่ขอพูดดีกว่า
ใช่นะครับผม ก็ ห้ามห้ามอะไรเนาะ
ได้ละ
<laughs> เออเราก็ไม่รู้ทำไงนะครับผม คือแบบประมาณว่า คือ คือว่า คอมเมนต์ขึ้นในช่องเราไงแต่ก็
อืม
อ่านผมไม่รู้ไม่รู้สึกเลยนะก็ธรรมดานะ แต่จะตอบก็ตอบไม่รู้ไม่รู้ตอบยังไงเนาะ ใช่ไหม
ใช่เราไม่รู้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่
เออไม่ไม่รู้ เขาผิดกันเขาถูกกันเราก็ไม่รู้นะเขามีจุดประสงค์อะไรเราก็ไม่รู้นะครับผม
ใช่
แต่ที่รู้ทีมงานเราไม่ต้องกลัวนะครับผม เอฟ ซีเราก็เต็มที่นะครับผม
ใช่
ซึ่งพอเราคุยกับน้องๆเนาะแอดไนกับตันโกโกไลก็โอเคก็ พร้อมลุยนะครับ FC นะ พร้อมสู้ต่อไป
มัน จังหวะพอดีไง
ใช่ แล้วก็คุยกับน้องทั้งหมดแล้วว่าถ้ามีอะไรก็คุยกันนะก็ไม่ต้องไปปิดบังไม่ต้องไปเกรงกลัวน้อง่ไม่ต้องไปเกรงใจกันนะครับผม
ใช ใช่
เปิดปากเปิดจับเขาคุยกันเลยนะครับ ซึ่งน้องๆก็โอเคนะครับผม ก็ดีนะ
หืม
มันก็เป็นสีสันนะก็มีคอมเมนต์แปลกๆบ้างก็ธรรมดาคิดไปมาก็เป็นสีสันนะครับผม
เออมันก็มีบ้างแหละมันก็หลาย บางอย่างเราก็ไม่ชัดเจนเองไงมันก็สมบางค่รั้งก็สมควรที่เขาจะคิดไปนั่นแหละมันก็ประมาณนั่นแหละมันไม่มีอะไรหรอก
เออใช่ ใช อืม คือมี FC ก็ไปห่วงว่าอย่าทิ้งน้องๆนะอย่า มีคนไปป่วนอย่าไปคิดมากๆโอ้ <laughs> มันมันมัน มันมันไม่เกี่ยวนะมันมีผลเนาะมันมันก็มันก็สนุกไปอย่างหนึ่งอ่ะก็มันอย่างหนึ่ง
อือฮึ
มันก็ได้อรรถรสอย่างหนึ่งนะครับผม
แต่อรรถรสใช่ไหม เพลงเพลงมาแล้วนะ
เออนั่นเพลงเพลงเพราะเออ <laughs> เพลงเพลงเปิดดังมากไอ้ทีนะเป็นหน้าผม เออ ก็ตามนี้ FC
อ๋อร้องไห้ร้องไห้
จะหายแล้ว
ไม่มีอะไรนะก็สรุปก็ไม่มีอะไรหรอกนะฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีครับไม่มี คือไม่ต้องกลัวนะครับผมมันมีอะไรที่จะ คือผมยิ่งเป็นคนที่แบบผมผม ต้องเข้าใจจุดนี้นะครับผม FC จุดนี้มันต้องมีบ้างแหละ
ใช่
นะครับต้องมีคน แต่คนคนด่าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมี
จะมีแบบว่าแบบว่า
แต่ตำหนิในบาง
ไปด่า แบบว่าตำหนิคนอื่นใส่ในช่องเราไง ก็โอเคเราก็ไม่ตอบไม่ไม่ขอตอบนะไม่ขออธิบายกันแล้วกันนะครับผม
อืม ครับ
เพราะว่า อ่าทุกคนไม่นั่นแหละนะครับ
อืม
ขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะครับเพราะว่า คือในทีมงานเราก็รักกันทุกคนนะครับไม่มีอะไรไม่มีที่จะ ต้องอธิบายนะใช่ไหม
ใช่บางทีมัน
ใช่
อธิบายเกินมันจะกลายเป็น่ว่ามันยังไงล่ะ
ใช เออ
เราทำให้ดูดีกว่า
ใช่นะครับผม
ทำให้ดูดีกว่า
คือไม่พูดมากเจ็บคอสิ
ไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs> เจ็บคอนะครับ
คือเราพูดเยอะมันก็เป็นการแก้ตัวไปถ้า
ก็ คือมีมีคนเดียวที่ที่ด่าผมหนักๆอ่ะ แต่ก่อนนะมีคนเดียว
นี่ นี่
ตัวนี้ก็น่าน่าจะเป็นเพื่อนเลยแหละ
นี่ยัง
เออเขาด่าอย่างคนนั้นนะ
พญานั่นนะ
พญานะนะแต่ว่าไม่พูดเขาเขาหายหายแล้ว
พญาตืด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 นั่นนะ
เออ เขาด่าผมจริงผมอดไม่ได้ช่วงนั้นผมโมโหจัดอะผม <laughs> ซัดคืนอ่ะ
เราก็
เออ
ธรรมดาความก็ธรรมดา
นะครับผมแต่ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ไม่ก็ไม่มีครับไม่มีมีแบบแบบ คือไม่ได้ว่าอะไรว่าแบบว่าคนอื่นในในช่องช่องเราอะ
ส่วนใหญ่อะ
ตอนนี้ เซะคนอื่นในในช่องเรา
คนอ่าส่วนใหญ่ FC เขาก็จะแนะนำโน่นนี่นั่นเกี่ยวกับงานเราก็โอเคนะเราฟังบางอย่างเราก็พลาดบางอย่างเราก็มองข้ามใช่ไหมเราก็โอเคนะ
อ่า ใช่ ครับ อ่า ผมก็ไม่ได้ เราไม่ดีสมมติไม่ดีทุกอย่างเนาะก็มีบ้างแหละผิดพลาดเนาะ
โอ้มันมีนี่ อืม
ติชมก็อะไรมาได้นะพี่นะ
อืม
แต่ถ้ารักก็รักให้ให้รักพวกเราทุกคนเนาะทีมงานพวกเรารักทุกคนนะครับผม
อืม ครับ
คือถ้าถ้าไม่รักก็อย่าเกลียดนะพี่นะก็อย่าอย่าว่ากันนะครับผม
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ
ใช่ จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปช่วยเหลือคนอื่นเนาะ
อืมอืมอืม
นะครับผม ทีนี้ก็
เป็นการรีแลกซ์รอ
ใช่ครับ
วันนี้พี่บ่าวเปิดเผยอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินกระเตียวนะ
อืมเห็นไหม ใช่ตอนนี้ปุ้ยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
อยากสดกระเตียว อืม ว่าจะทำอาหาร
ผมก็มีเรื่องต้องแก้ไขหลายอย่างผมเลยนะต้อง
ทุกคนแหละพี่เหมือนกันนะผม
ใช่ผมผมพูดเดียวไง
ผมก็
วันนั้นไปถามน้องเอิร์ธว่าน้องเอิร์ธว่าให้ให้ลูกแก้ได้บ้างโอ้ให้รู้รู้มาหลายอย่างอยู่อะถ่ายเลยถ่ายคลิปถ่ายคลิปนะ มันกล้าลงเอาเอาลงแล้วแต่ไม่กล้าปล่อย โอ้ถ้าลงเราจะถอนงอกแล้ววะ
เสียเลยว่ะ
เออพี่ลุงบ่าวเราเปลี่ยนเรื่องพูดอะ พูด ไม่รู้จักเวลาเวลา
เฮ้ยเอิร์ธเอิร์ธเขาสู้นะพี่นะเอิร์ธเขาสู้คนโอเค
เออ เออ เราเราผมไม่ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาพูดก็โอเคเพราะเราไปถามเขาเองไง
ก็ เออ
เออแล้วก็เรื่องตดเออ
แล้วก็ไม่มีพิษมีภัย
เอาตดตดไม่ดีเหรอ ตดก็ไม่ดีอ่ะใครให้ตดอ่ะเออโอ้โหโดนผมโดน
อ่า
ก็เลยกะว่าจะปล่อยปล่อย
ก็สมควรอยู่
ปล่อยคลิปผมไม่ปล่อยลบทิ้งเลย
ตัวเองถามเองเจ็บเอง
เนี่ยใช่ แล้วก็รับรับฟังนะก็เขาก็พูดถูกแลแล้วก็ปรับปรุง่
ใช่ใช ใช่ใช่
ให้เด็กเขาก็ จะว่าเด็กมองว่าเด็กแล้วไม่ไม่ฟังเขาไม่ได้หรอกต้องมองทุกด้านนะอยู่หลายหลายคนเนาะ
คำสอนนะพี่ผมยึดเสมอนะไม่จำเป็นว่าจะต้องอายุเยอะแล้วจะต้องสอนบางทีเรื่องราวบางเรื่องอ่ะเด็กเขาอาจจะเฮ้ยเออจริงว่ะใช่ไหมเพราะเขาแบบ
อืม น่าใช่ ใช่ ใช่ นั่นแหละ เออ
เราก็ต้องฟังเขาด้วย
ดีๆเด็กเด็กเขาพูดตรงกว่าผู้ใหญ่ทำไมเขาพูดแบบอืมใช่
เออบางทีเขาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีอะไรอ่ะมันโอเคอ่ะมันพูดแล้วมันน่าฟังมันเออจริงว่ะเอ้ยอะไรแบบนี้มากกว่า
อืม อืมอย่างอย่าง
ใช่ไหมล่ะ
ในทีมงานเราก็เช่นกันนะมีอะไรก็คือ คือต้องเราเห็นเปลกๆผมเอกกี้จะถามนะนะจะ
อืมใช่
จะคุยแล้วก็ปรึกษากับน้องเขาเลยว่าเป็นไง
เออมีอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้อึดอัดอะไร
เออมีเรื่องเห็นแปลกๆนะครับผม อ่าใช่
ซึ่งน้องก็โอเคนะเขาก็เปิดใจคุยนะ
ใช่เขาฟัง อ่าคุยคุย
คุยกัน
ดีมากเลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืมเขาก็ปรึกษาเขาก็
ครับ
ดีไอ้น้องกัปตันโกอะไรเขาโอเคอะ
เราก็
นะครับผมเอ็นไงก็โอเคเขาก็ฟังมาเนาะ
อืมทุกคนนั่นแหละไม่
เออทุกคนก็ให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองเนาะไม่มีใครเป็นลูกพี่เป็นลูกน้องนะครับผมมีอะไรก็คุยกัน ก็ถือว่าโอเคอะนะครับผมเรามีจุดมุ่งหมายคืออยากให้โครงการเราไปเรื่อยนะไปเรื่อยช่วยเหลือคนไปเรื่อยเราก็มีคลิปทำเรื่อยๆนะครับผม
อืม
เราก็มีรายได้ในจุดนี้แล้วก็ช่วยเหลือคนด้วยนะครับ FC นะ
อืม
ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็ใจไม่ต้องพูดถึงนะ FC ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมปึ๊กรอครับรอสวัสดีครับ